สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการไม่เป็นทางการตอนนี้เราอยู่กันในเกม Vanguard Dear Days สองโดยวันนี้ก็จะมีผมเหมือนเดิมแฟรงกี้
แล้วก็ผมคนเดิมครับ Fighter Brave นะ
อ่าโดยคลิปนี้จะเป็นโหมดวินเทจโดยมีคุณคอสตูมคุณบอกว่าตาหน้าอยากให้เล่นสายของ Bermuda Triangle เป็น Forest อ่า deck ที่ผมเล่นจะเป็น deck Bermuda Triangle สาย Forest ครับ
ส่วนทางผมนะครับจะเป็น Mermaida เหมือนกัน แต่ว่าจะเป็นสายของ Reindeer นะ ซึ่งวิธีการเล่นก็จะประมาณสักเหมือน Ashura Kaiser แหละ เดี๋ยวรอดู
อ่าแล้วเราก็เริ่มกันเลยแต่ก่อนเริ่มเกมเราไปดู deck list กันก่อน โอ้สนาม vanguard ride เมื่อถูกนะครับด้วยแคมเบอร์บิด้าถอยหลังลงมา ขอมาตรงนี้
ペリオルコール。
แล้วจบ turn
ターンエンド。
ผู้ชมเขาดูก็จะคิดว่าเป็น Mirror Match เลยนะ <chuckles>
<laughs> มันมีเรื่อง match แต่ไม่ใช่
เข้า turn ของฉัน ไรโด skill ของเกรดหนึ่งเมื่อเข้าสู่สนามทำงาน เมื่อเข้าสู่ช่อง vanguard หรือ rear guard soul charge หนึ่งใบ แล้วก็ skill ของเกรดศูนย์ call ลงมาเมื่อถูก ride ทับ อ่า คลาสสิกจริงๆ
เข้ามาเลย
เอาละนะ Battle Phase ใช้ boost หวดเลย
ฉันขอไม่ป้องกันแล้วกัน
ノーガード。
เอากินขี้ไปซะ เก็ตโต้ดอทิกเกอร์
อืม ดีนะไม่ใช่ครี
อืม เดี๋ยวคอยดูเกตโต้เกรดสาม <chuckles>
<laughs>
ダメージチェック。
ไม่มี trigger
ผ่าน turn แล้ว
私のターン、ドロー。
เธอของฉัน draw ไลท์
ライド。
battle boost และโจมตีใส่ vanguard
ヴァンガードにアタック。
เฮ้ย นั่นมันวานิลา
วานิลาหนึ่งหมื่น
ไม่ป้องกัน
ドライブチェック。
ได้เช็คไม่มี trigger
ไม่มีหรอก แกจะไปขี้โม้ตอนเกรดสามฉันรู้ ดาเมจ
โอเค
เยี่ยม
เยี่ยม
ターンエンド。
เข้า turn ของฉัน จั่วไพ่ โอ้ ยอดเยี่ยม
เฮ้ยทำไมมีแต่คนยอดเยี่ยมจังรอบนี้
แน่นอน ไรโด
เฮ้ย
สกิลของมันก็คือหากว่ามันได้ตีฮิตแล้วก็
ถ้ามันตีฮีทก็เรียกการ์ดขึ้นมือ
ใช่แล้ว แล้วก็ อืม ไม่หมดแค่นั้น คอเกรด หนึ่ง สกิลทำงาน
เฮ้ย
ในช่อง Rear Guard อา ถ้า vanguard เป็น Bermuda Triangle เลือก unit หนึ่ง ตัวที่ชื่อว่า อ่า Perla ในชื่อการ์ด การ์ดใบนั้นได้รับความสามารถเมื่อตี hit Soul Charge แล้วก็จะได้จั่วการ์ด หนึ่ง ปึ๊บ ๆ แล้วก็ เดี๋ยวนะ เกรด สอง ฉันไปไหนหมด
เกียร์สองไม่มี
มีๆๆ
หมดแล้วหมดแค่นั้นเลย
มี ๆ แม่งไม่ต้องรีบ คอ
เฮ้ย
อืม มาเล่นกันเถอะ แบตเทิล ใช้ บูสต์ โจมตี Vanguard เอา Rear ไปก่อน สิบห้าเนาะ
อืม
ๆ
ฉันขอไม่ป้องกัน
ノーガード。
ดาเมจเช็ค
ダメージチェック。
ใบที่หนึ่ง
クリティカルトリガー。
คริติคอนทริกเกอร์เยี่ยม
เฮ้ย ขี้โม้
เพิ่มคีย์และพลังให้กับ vanguard
クリティカルプラス。パワープラス。
ว่าน่า แบบนี้ต้องหวังพลิกแล้วสินะ แต่ถ้าคิดมันก็อีกเรื่องหนึ่ง โจมตี
อืม ถ้าเช็คได้ trigger ก็จะได้จั่วเราการ์ดขึ้นมือ เพราะฉะนั้นฉันขอป้องกันเพราะว่าติดของแน่นอนรอบนี้
ガード。
เฮ้ย ไอ้นี่มันเซนส์ดี
นี่ไง
<chuckles> เฮ้ย
เป็นอย่างที่ฉันคำนวณไว้เลย
แกนี่มัน ฉันละเกียดเด็กเซนส์ดี
อ่าดีแล้วฉันกันไว้
ไม่งั้น Dam ไหลแน่ ผ่านเทิร์น
スタンド
ขอเทคตีไม่ฮิตได้
ドロー。
Stand and draw Oh my god ไร
ไหม?
ライド。
มาแล้ว
ได้เป็น Top Idol Forest และจากนั้นก็
ตัวหน้าตู้
ขอ อ่า
スキル発動。
กดใช้ไปงั้นแหละจริงๆไม่มีหรอก <laughs> ไม่มีเกรดสองตัวนั้น
แกไม่มีหรอก มันต้องใช้คู่กัน
ฉันไม่มี Battle
อย่าบอกนะว่า
Boost และโจมตีให้
ヴァンガードにアタック。
vanguard
อืม สเตต อย่างงั้นเหรอ ซาเซไน
ใช่แล้ว
กาโด อืม สิบสี่ ยังไงล่ะ
และสิบและสิบห้านี้ล่ะ Boost และโจมตี vanguard
ヴァンガードにアタック。
อืม นี่แค่ได้เอาการ์ดขึ้นมือคิดว่าฉันจะกลัวอย่างงั้นเหรอ
อืม
ไม่ป้องกัน
งั้นรับ damage นี้ไปซะ
ドライブチェ ック。
twin drive first check ใบที่หนึ่ง
よし、ヒールトリガー。
heal trigger เพิ่ม
นี่ขี้โม้แล้ว
พลังให้กับ vanguard คูณคูณหนึ่ง damage
パワープラス。ドライブチェック。
second check อ๋อ
ช้าไปนิดหรือเปล่า
まだだ。ダメージチェック。
Damage check
ไม่มี
ของเล่นฉัน
เมื่อตีฮิตความสามารถ vanguard ทำงาน soul blast สองใบ
スキル発動。
เอา rear guard หนึ่งใบขึ้นมือ ฉันขอเลือกเป็นใบนี้
ターンエンド。
ฉันนึกว่านายจะเลือกใบหลังซะอีก เข้าเธอฉันจั่วไพ่
อืมฉันต้องการการ์ดไว้ป้องกัน
อืม ไอ้มือฉันนี่มันไม่ดีซะเลย แต่ก็ต้องไรท์แหละ ไรโด โอโชมารินเดซึ <chuckles>
พวกชมมารีนเนื้อ
สนุกแน่
อ่ะโอ้ย
อาโฮย
ว่าแสดงว่า
มา
<laughs> คนมือไม่ดีนะมาเล่น
ฉันก็ยังมีวิธีอยู่ สกิลเกรดศูนย์ทำงาน นำยูนิตนี้เข้าสู่ soul นำ rear guard หนึ่งใบขึ้นมือ
โอ้ เกรดสองแน่นอน
แต่ตัวที่ฉันจะเลือกก็คือตัวที่เพิ่ง call ไปเมื่อกี้ สกิลของเกรดสองทำงาน ในการ counter blast หนึ่งใบเมื่อกลับขึ้นมือ จะได้ soul charge แล้วก็จั่วการ์ดหนึ่งใบยังไงล่ะ
โอ้
ลงมาอีกรอบนึง
เฮ้ย
แล้วก็
ต้องลงมาอีก
call สกิลทำงาน เมื่อลงสนาม soul charge หนึ่งใบ ยังไม่จบ เมื่อเรามี soul หกใบแล้ว call เกรดหนึ่งตัวนี้ สนุกแน่
โซบัสสองเอาการ์ดหนึ่งใบขึ้นมือ ว้าว
อืม อาโฮย โจมตี หนึ่งหมื่นห้าพัน
หมื่นห้าไม่ป้องกัน
ノーガード。ダメージチェック。
ไม่ตกทิก
damage check
クリティカルトリガー。
อีเวน <chuckles>
critical trigger <laughs> ฉันขอเพิ่มคีย์และพลังให้กับ vanguard
クリティカルプラス。
ทำไม
パワープラス。
<chuckles>
อืมศาสนา
แกนี่มัน ฉันตะเกียดพวกเด็กที่มากับดวงที่สุด รับไป
<laughs>
สิบห้า
ป้องกัน trigger สองใบเท่านั้น
ガード。
เช็คโอเวอร์โมให้ดู
อืม ไม่มี เยี่ยมไปเลย
ใบที่สอง
อ๋อ บอด
สายเรนเดียร์ฉันละ <chuckles> ใช้ boost โจมตี สิบห้า เหมือนเดิม
ไม่ป้องกัน
ノーガード。
อืม
ダメージチェック。
damage check ไม่มี trigger
มือหนา น้อย เฮ้ย ทำไม
私のターン、ド
เช็
turn
ロー。
กก็ได้ฮิว
ฉัน stand and draw oh my god ไม่ไร
ฉันปล่อยให้นายตีฮิตก็ได้สินะ
โอ้แล้วก็โอ้
เฮ้ย
スキル発動。
เมื่อลงสนามความสามารถใบนี้ทำงานถ้าประกอบแคนมือพินได้เลือก unit ในสนามคุณหนึ่งใบที่มีชื่อว่าเพอร์วาต้า unit ได้รับความสามารถโอ้มากดให้เองใช่ไหมเนี่ยไม่นะ
เฮ้ย มันเลือกเอง
เริ่มให้เอง
มันเลือกเอง
ได้รับความสามารถตีฮิโซชาร์จและจั่วหนึ่งและจากนั้นฉันขอคอใบนี้ลงไปอีก
コール。
แบทเทิล
เฮ้ยแก แกจะไม่ได้อะไรทั้งนั้นแหละ <chuckles>
อืมงั้นแล้วก็ตัวนี้โจมตีไปที่แวน
ヴァンガードにアタック。
การ์ด
เฮ้ย ซาเซไน เป็น พาว
intercept สินะ
インターセプト。
สิบห้า
boost โจมตี vanguard
ヴァンガードにアタック。
โอ้ อันนี้ฉันให้ได้อยู่แล้ว
เฮ้ย
ที่แกหมดเด็กเป็นนานแล้วไบรท์
ขอ trigger ปาฏิหาริย์หน่อย
ドライブチェック。
ได้เช็คใบที่หนึ่งไม่มี
เขาเซนการ์ด
ドライブチェック。
ใบที่สองไม่มี double perfect guard
まだだ。
เอาล่ะฉันรู้แล้วว่า
ダメージチェック。
สอง ใน ห้านั้นมีอะไร
เฮ้ย
เกตโต้ Critical Trigger ทั้งหมดให้
เฮ้ย
Vanguard
ให้ฮิต
นี่
ヴァンガードにアタック。
ไหมโจมตี vanguard หมื่นหก
โอ้โฮ น่าสนใจจริง ๆ อืม ป้องกัน สองหมื่น
อืม
その牙は届かない。
เชี่ยฉันขอจบ turn เพียงเท่านี้ละกัน
ได้คือความเอาซองหรอกน่า
ターンエンド。
俺のターンだ。
เข้าเทิร์นของฉันจั่วไพ่ ยังไม่มาอีกเหรอ
ยังไม่มา
ไม่ไร
แต่ตัวเติมโซลรอบนี้ไม่ขึ้นเลย
ติดกับฉันนั้นโซเยอะแยะเต็มไปหมดเลยน่ะ แบทเทิล สิบห้า โจมตี
สิบ
ใช้พลังโจรสลัดนี่แหละ
ห้า
อยู่ไหน
เฮ้ยมันสิบห้าเท่ากันนี่หว่า
ใช่แล้ว
ป้องกัน
ฉันรู้ว่าอีกสองใบในมือนายเป็น Perfect Guard ยังไง
ガード。
<laughs>
นะ
ใช่แล้ว perfect guard
<chuckles> อื้อฮือ เอาล่ะ
地面の味を教えてやる。
ให้ไหม Hit me skill
อืม นี่คาร์บาเอาการ์ดในสนามหนึ่งใบขึ้นมือ อืม เอาไปเลย ไม่ป้องกัน
ノーガード。
ドライブチェック、スタンドトリガー。
ยอดเยี่ยมใบที่หนึ่ง Stand Trigger Shit <chuckles>
<laughs>
<chuckles>
โอ้ผิดจังหวะด้วย
プラス
ฉันรู้ว่าน่าจะเอาเกียร์สองไปนะขึ้นมือแต่ต้องเตรียมใบใหม่แล้วล่ะ
ドライブチェック。
เฮ้ย ไม่เป็นไร ถ้านายเช็กไม่ได้ Trigger แล้วก็
ダメージチェック。
damage check ไม่มี trigger
ดวงนายหมดแล้ว
แย่
สกิลเกรดสอง เอ๊ย เกรดหนึ่งข้างหลังทำงาน โดยการ Soul Blast สองใบ
スキル発動だ。
มาการบูตมีฮิตแวน นำ rear guard หนึ่งใบกลับขึ้นมือ คราวนี้มือฉันก็มีเจ็ดแล้ว
ヴァンガードにアタックだ。
เอาไปอีก สาม
ไม่ป้องกัน
ノーガード。
ตัดสินใจได้ดี ยอดเยี่ยม
ダメージチェック。
อย่า damage check
クリティカルトリガー。
critical trigger
จะใส่คีย์มากี่ใบกันแน่ <chuckles>
จะใส่มาแปดใบเหมือนเดิม
クリティカルプラス。パワープラス。
เฮ้ยเวอร์คีโว้ย
คีย์และพลังให้กับ vanguard
มีคีย์ออกมาตอนตกแดมก็ตั้งหลายรอบแล้ว โจมตี
ヴァンガードにアタックだ。
ตอนนี้ออกไปแล้วหกใบ
สิบหก ไงล่ะ ขอมือเธอหน่อย
อืม
ทำเส้นกลางเดี๋ยว <chuckles>
ป้องกัน
แกคงไม่ฮิตแล้วแหละ
ガード。
อ้อ
อี
มือแกไม่พอตาหน้าแน่
stand and draw อืม ไม่ไลท์
เล่นมาขนาดนี้แล้ว Key Spirit ยังไม่มาเลย
ตัวเติม soul ฉันก็ไม่ขึ้น เข้า soul ใช้ความสามารถเอา
スキル発動。
rear guard หนึ่งใบสนามขึ้นมือเอาเป็นใบนี้ แล้วก็โอ้
コール。
บานาเขามีโซแล้ว
スキル発動。
ใช้ความสามารถเหมือนเดิมเลือก rear guard หนึ่งใบรับความสามารถที่เป็นเกียร์สองใบนี้ และจากนั้นก็เขา
เดี๋ยวนะ มันให้ใบไหน <laughs> มันมี สอง ใบ <chuckles>
boost และโจมตี vanguard
vanguard にアタック。
ฉันจะรู้ได้ไงว่าข้างไหนมันได้ความสามารถวะ <chuckles>
<laughs>
โดนเกรียน
ข้าง ข้างข้างที่ตีนี่แหละข้างที่ตีนี่มี
มันให้เลือกอยู่ใช่ไหม มันไม่แบบตัดเข้าเมนูแบบไอ้นี่ใช่ไหม ตัดเลือกเองใช่ไหม
ตอนนี้ มีสองใบอ่ะ
รายการจริง
ヴァンガードにアタック。
บูสโจมตีใส่ vanguard
นี่แกเอา Sentinel มาเล่นเลยงั้นเหรอ
ใช่แล้ว
<chuckles> ฉันไม่กล่าวหรอก พี่จี้ฉันตายแต่จี้นาย
ドライブチェッ
ดับเบิลคริติคอนทริกเกอร์ใบที่หนึ่งโอ้ไม่นะ
ออกไปแล้วแหละ
ク。
ช้า
ドライブチェック。
ท็อปไอดอน
ไป
โอ้โน
จะตาย <chuckles>
ダメージチェック。
ดาเมจตัวเช็คคือ อืม เท่ชะมัด
บูสและโจมตีใส่แวนการ์ด
ヴァンガードにアタック。
คิดว่าทำได้อย่างงั้นเหรอ
อี
Stand Trigger
ถ้าไม่อยากให้คิดก็ ลองถ้าอยากให้คิดก็ลองดูสิ
เฮ้ย แต่นายมี ห้า แดม เกรด สาม สอง ใบบนมือ perfect guard อีก หนึ่ง ใบ อีกใบหนึ่งฉันไม่รู้
ターンエンド。
เนี่ยตายแน่ <chuckles>
เฮ้ยฉันต้องรอดไปให้ได้
บ้าเอ๊ย Reindeer ฉันก็ไม่ขึ้น แกนะแก จะไม่ แต่ไม่เป็นไร ถ้ามันฮิต มันก็ฮิต อืม ไม่ไร แล้วก็ เขา สกิลทำงาน <chuckles> เกรด
เฮ้ย
สอง ข้างขวามือ เอ๊ย ข้างซ้ายมือของฉันได้เทค ฮิต ได้โซได้จั่ว อืม
ฉันต้องได้ฮิวสินะ
นายไม่ได้หรอก โจมตี สิบห้า เท่านั้น เสร็จมาเถอะ
ป้องกัน
อืม เผยไพ่บนมือหมดแล้วสินะ
ガード。
จะการ์ดได้อีกสักเท่าไรเชียว แฟรงกี้ กล้วยหอม
อีถ้านายเช็คได้ติ๊กเกอร์แล้วก็ฉันจะรอด
แกได้มาพอแล้ว
เพอร์เฟกการ์ด ทิ้งการ์ดในมือหนึ่งใบฉันขอทิ้งเป็นใบนี้
ตอนนี้นะ
スキル発動。
ตอนนี้คิของแกน่ะออกไปแล้ว หก ใบ ฮิวออกไปแล้วสามใบ
完全ガード。
เพอร์เฟกการ์ด
แกจะคาดหวังอะไร
ใบที่หนึ่ง
ใบที่ สอง
ไม่มี
<chuckles> เจ็บเหมือนกันเด๊ะ
เกรดสามสองใบ เอาอะฉันยังรอดอยู่
อะไรนะ
เฮ้ยแต่ก็
ฟอร่าตัวหนึ่งกับ Key Spirit ตัวหนึ่ง
เสียมือไปเยอะเหมือนกัน
มาเลย Perfect Guard ไม่ทิ้งมือน่ะ
vanguard
<chuckles> เฮ้ย
อืม
เก็บได้นี่หว่า
อินเตอร์เซฟ
เชี่ย <chuckles> มันรอด
ฉันยังรอดอยู่
インターセプト。
ได้ยังไง อย่าบอกนะว่าใบสุดท้ายนั่นคือ
อ่ะ เป็นพาซิฟิก้า
私のターン、ドロー。
<chuckles>
อุ้ย
เธอจะมา
อ่า
ไม่ไรละสิคอเรียสองข้างฉันรู้
ไม่ไร ขอ ขอ เอาละเทศสุดท้ายของฉัน แบทเทิล
เฮ้ยเทศกาลไงเทศกาลน่ะ เทศกาลดูเอลเยเกอร์
vanguard にアタック。
โจมตี vanguard
แต่ข้างนี้ฮิตคงจะมีปัญหาไม่น้อย อืม จะว่าไปการในมือฉันนี่มันดีจริง
เกรดสามก็เยอะอยู่นี่แต่ฉันไม่มีอะไรแล้ว
ๆเกรดสามมันจะออกเด็กฉันหมดแล้วแหละ
ガード。
กาโด เข้ามา
บูสและโจมตี vanguard ขอละเช็คออกมา
vanguard にアタック。
trigger ของฉันคลีอีกสองใบ
เฮ้ยรับไปเซซูโบดาสกิลฮาซุโด
เลย อืม
ในการทิ้งการ์ดในมือหนึ่งใบ
発動。
ขันเซนกาโด
完全ガードだ。
ขอ trigger สองใบขอคีย์กับฮิว
ドライブチェック。
ใบที่หนึ่ง
ドロートリガー。
ดอ trigger
ไปกองบนมือแกซะ
เยี่ยม จัวหนึ่งเพิ่มพลังให้กับท็อปไฟนอลปาซิฟิก้า
パワープラス。
ถ้าแกไม่ได้ขี้แกก็
ドライブチェック。
เซคันเช็ค
แพ้
ไม่มีไม่
แพ้แล้ว แกในมือสามใบทำอะไรฉันไม่ได้หรอก
vanguard にアタック。
โจมตี vanguard
อืม ทำไมฉันจะไม่รู้ว่าฝั่งนี้มันไม่มี อะไรเลยโนกาโด
ノーガード。まだだ。ダメージチェック。クリティカルトリガー。
เยี่ยม
Critical Trigger ตอนนี้เนี่ยนะ
クリティカルプラス。パワープラス。
แต่ไม่เป็นไร ผมไม่มีเทิร์นหน้าให้แกได้เสวยสุขแล้วไงล่ะ
บาย ฉันจะต้อง
ターンエンド。
มา ได้ปาฏิหาริย์
ターンだ。ドロー。
เฮ้ย เพอร์โซนาไรโด
เฮ้ย
ライトだ。
อ่าเช็คเจอเกียร์สาม
ผู้เล่นวอยเรนเดีย ความสามารถของนางก็คือถ้าฉันเช็คได้เกรดสาม อ่าฉันจะสามารถเด้งเมอร์มิด้าหนึ่งตัวขึ้นมือจากนั้น
พอลงมาใหม่
ฉันจะคอมเมอร์มิด้าลงมาได้
ที่ ขอแค่เช็คไม่เจอและฉัน damage เช็คเจอ trigger
แกไม่รอดหรอก โจมตีสิบห้า
ガードにアタック。
อืม ป้องกัน และ
ガード。
นี่สินะไอ้สิ่งที่แกจั่วได้ <chuckles>
แต่ว่าฉันกลัวได้ดอได้ดรอไง
ก็หายไปซะสู่สุญญะ
ถ้าเรา damage check เจอ trigger ไม่ป้องกัน
ノーガード。
ออกมาเลย heal trigger
นี่ไงเรา heal trigger
ใบที่หนึ่ง
ใบที่สอง
ใบที่สอง ไม่มี
ไม่มีอะไรเลย
เอือ
ダメージチェック。
damage check โอ้โหไม่นะ
嘘。
ขนาดมี device skill นายชนะไปแล้วจัชช่า
<laughs>
เออที่สนุกมาก
ไม่สนุกเลยคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันวันหน้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย